โอเคครัผมก็สวัสดีท่านผู้ชม,มทุกท่านผมอยู่ผมไนล้ว์อนเคมครับผมอ่าภาร,รกิจนี้เป็นภาร,รกิจที่หกแล้วครับผมโอ้หมันเลยกันทีเดียวใช่ไหมครับถ้ามันก็ขอเสียงหน่อยครับยู โอเคผมอ่าภารกิจนี้รู้สึกว่าเราจะมาบุกอฮาวายครับรเปล่านะน่าจะมาบุกฮาวายครับถ้าบุกฮาวายเราก็จะน่าจะมาบุกตรงเผอเผอฮาร์เบอร์หมู่ที่ที่บอกผิดไปเมื่อพัทที่หนึ่งหอเมื่อพัทที่สอง โอเคก็ <Okay. S 2> ตอนนี้มาสร้างฐานกันดีวกว่าแล้วก็จะได้เรือดำนำ้ำแล้วก็ได้น้องหมามาสองตัวนะโอ้โอน่ารักมากเลยครับเนี่ยเี่หมาพันไซเบีรียน<อ>่ที่ผมอยากได้มากเลยอะตัวตัว 10, หมื่นหรือตัวตัวห้าหมื่นนี่เลยลุกจริงอะแบบมันสวยมากเลยนะ โอเคผมมันให้เวลาเราสร้างฐาน13นาทีประมาณ15นั่นแหละพูดไปเมื่อกี้ก่อนนี่มีกองไฟด้วยนะเจ๋งอ่ะโอเคเราจะเอาเรือเล็กทั้งหลายออกจากฝั่งแล้วรัเรามาลองดูว่าเรวนี้จะมีอะไรเราก็มาสำรวจ มีแม่อยู่ตรงนี้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไม่ต้องออกไปไหนไกลนะอยู่แถวนี้ก่อนนซดาวเทียมดแผนที่ละเดี๋ยวออไพลันหนึ่งก็ได้ะ มันให้เราทำลายอเมริกาอกโอเคเราได้ฐานดาวเทียมมานะครับติดตั้งเลยเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นฐานยาวนะผมก็๋ยวเรามีสำรวจข้อนะมูลดีกว่ารู้ม่ามีค่าสึกอยู่แถวนั้นหรือเปล่าเนะี่ยเลยเอาไปสุดขอบเลยครับ โอเคอ่ามีแร่เพชรอยู่ตรงนี้ด้วยนะก็แร่เยอะเหมือนกันนรามีมีวัวด้วยคือเดี๋ยวเราให้ลองให้หมากัดวัวดีว่ะ <c oughs> โอ้หมาเราโหดกว่า แนมเลแนมเลย,เลยองดูที่มันไปสุดตรงไหน,นโอเคก็สร้งางรถเรืสามคันนัน t r a i เข้าใจละคือเราก็จะเป็นเกาะเล็กๆอยู่ขอทะเลเนี่นะมือชวยละสวยละมีแล้มี Course set. Yes, Unit ready. Okay, Unit ready. Building. Navigating, course set. Engine navigating. Construction complete. Captain confirming navigating, Captain Confirming. Cannot deploy here. New construction options. Unit ready. Building. Sang thành lửa Training. On hold. Sang thành. chút อ่าคีนี้มือว่าน่าจะเป็นฐานเรือนะต้องสร้างฐานเ,เรือเรือดำน้ำนี่สำคัญครับ b u d i n g b u d i n g เชื่อนพลมาตรงนี้ Yes, course commander. set navigating ship reporting. navigating course set course set, We're set. course set We're here. Construction, here. Here. construction complete engines engage unit ready unable to comply building in progress building moving out construction complete Cannot deploy here. Unit ready. Tonygo training. Tonygo Bayam Santan. On Construction complete. Ship reporting. Unit ready. course set. Construction complete. Unit ready. ต้องให้เลือเล็กไปสำรวจพื้นที่เหมอนว่าถ้าจะอยู่กันตรงไหนเนี่ e อุ้ยช่วยละดีนะมันเป็นเรือต่อการกาสยามไม่ใช่เรือสู้ทางน้ำหุ้ยหุ้ย กับดวนครับเราเจอละเือทางเข้าละโอเครู้สึกว่าเราจะได้กำลังเสริมมาแล้วโอ้โหนี่มันเรือตบเรือขี่พนาวุธนี่ว่าแหลมเลย Ship reporting. A nice little chief and a woodman, a woodman, a new rally point is <coughs> coming. Repairing. Lamely, Lamely. Faceless suit ready. Yeah, yeah, Robber shoes in motion. Faceless electrician in the field. Reinforcements ready. Unit ready. Okay. okay. Unit repaired yes commander โอเคอืมมาเพียบเลยครับข้างบนโอ้โห <Building. S 2> สร้างอันนี้แล้วแหละแล้ว <Training. S 2> ก็สร้างคุนต่อต้านอากาศยานด้วยนะ งั้นเราแย่แน่ป่ะดูยิ่งเมื่อมันชิดจะบกเรานี่มันไม่บุกเรามันจะไปป้องกันฐานดีกว่านี่งมาดูนัน

ทำไม้ฆ่ามันซะเราต้องใช้โหดนะผมทำใข้ฆ่ามันทำไม้ฆ่ามันเลลูก็อานี่เอาอินที่าอลนก็แล้วกันอืมโจมจมร่วงล่วง อ้าเฮ้ยมาตอนไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้ามันซีรยเฮ้ยเฮ้ยเละเละข้ามันอีกสองลฮู้ฮ้เยอร้อย วะบุกต่อทำลายมันจุดจุดตุดจุดจุดจุดตุดฮะฮะมันก็คงได้แค่นียมสู้เราไม่ได้เพราะมันเป็นเรือที่ใช้ต่อต้านอากาศยานโอเคเรือฉีบนาวุธลอนได้มีประโยชน์ตอนนี้แหละครับ ไป and ายป้อมไปซึ่งนมเขา,าเรียกันานจะิ <Unit ready. S 2> ๋วๆอ่ะที่มันแบบนังชิดๆอ่าเราคงไม่จำเป็นต้องยกยกคุณขึ้นบกใช่ไหมหรือว่าจำเป็นเอามาทำลายตรงนี้ <Unit ready. S 2> เออผมว่าเรายุกคุณขึณ <Training. S 2> ้นปกก็ดีเหมือนนะ <Unit ready. S 2> ได จะได้ครบรถไงครับรถครบเลยแล้วพาเลอะไรตรงนี้กับตรงนี้เจ, pues, จ้าเรือขี่ปนอาวุธเดี๋ยวก็จะเอาเรือดำน้ำเข้าไปนี่ชมคพลินหนุ่มกรอบเอ้ยมันออกมาแล้ว สถานะสั้นยุจ้าการเมลจ้ายิงยิงสิยุบเล่นว่าเล่นว่า ไม่หลอดไม่หลอดไม่หลอดอ <essel> ready. อค่ะทีรอช่องแคบไปเลย <essel> โอเคครับผมข้า <Ship reporting. S 1> มันข้ามันเลยลูกพ่ออ๋อ เจ้าจะงรีพอดจะถึงด่านข้าได้ข้าวางกำลังข้าวางข้าวางกำลังไว้หมดแล้ว <c oughs> โอ้โหมีรถถังรอเพียบเลยครับถ้าเราโหัวขึ้นมานะั่นไงนั่นไงชิปเต็ง <c oughs> Unit promoted. Fire and win. Unit lost. Missile ready. Close and fire. Yes, Commander. Close Unit and fire. What? Target sighted. Yeah, yeah. Unit promoted. Fire and sighted. อื้อฮึอื้มเชี้ยวเลยครับเธอของเธอเหลือเยอะมากมามันเนียบตัวห้อย ไปเรื่อยๆเอ๊ะเมื่อกี้เห็นมีแว๊บๆแันไหนหรอวะเดี๋บอกนะว่าเจ้าจะนี้ข้าไปออเฮ้ยอ้นี้มันเป็นไอนั่งใช่ไหมครับรู้สอนสถานนะที่แบบเป็นเย้ชนะแล้วว้โหเจอกันใหม่พาคหน้าครับผม